เอกสารของทางราชการเนี่ยมันเป็นเบาะแสสำคัญในการทำข่าวสืบสวนสอบสวน อย่างกรณีนี้เนี่ย มันมาจาก คำสั่งยึดและอายัดทรัพย์ในคดีทุจริตจัดซื้อสารเคมี กำจัดศัตรูพืชที่ยึดอายัดทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งกับเอกชนกลุ่มหนึ่งนะฮะ การสืบค้นของเราเนี่ยคือสืบค้นจากการจดทะเบียนบริษัทกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตามรายชื่อบริษัทที่ถูกยึดอายัดทรัพย์เนี่ย เราก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมดเราก็มาประมวลแล้วก็วิเคราะห์ไอ้แต่ละบริษัทที่ถูกยึดและอายัดทรัพย์โดยปปง.เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันทั้งในชื่อของกรรมการผู้ถือหุ้นผู้รับมอบอำนาจในการจดทะเบียนบริษัทเพราะฉะนั้นเราก็ประมวลได้ว่าไอ้บริษัทพวกนี้มันเป็นเครือข่ายเดียวกันที่เข้ามาเป็นคู่สัญญาในการจัดซื้อจัดหาสารเคมีกับทางราชการ การทำข่าวทุจริตเนี่ยคุณจะหาเบาะแสที่ไหนอย่างไรและคุณจะเข้าถึงข้อมูลอย่างไรเพื่อให้ได้ข่าวนั้นมาและคุณจะเอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาวิเคราะห์หรือมาสังเคราะห์ให้มันประติดประต่ออย่างไรว่าให้เห็นฉากทัศน์ของการคอร์รัปชันน่ะมันเป็นทำในรูปแบบขบวนการอย่างไรซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนในเรื่องของเอกชนนะฮะที่เข้ามาเป็นคู่สัญญาในการจัดซื้อจัดหากับรัฐเนี่ยมันเป็นเครือข่ายเดียวกันเลยแล้วมันก็เป็นโมเดลเดียวกันกับการทุจริตในภาครัฐอื่นๆ ล่าสุดเนี่ยปปช.ยังไม่ได้แถลงความคืบหน้าของคดีนี้แต่ในส่วนของข้าราชการเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีคำสั่ง ปลด ผู้ว่า1คนนะฮะออกจากราชการเมื่อปี 2558